กรมส่งเสริมการเกษตร เผยโฉมผู้เข้ารอบ 5 คน กิจกรรมเกษตรตำบล คน ปลูก คน จากคะแนน Popular Vote ผ่านการเล่าเรื่องราวหลากหลายมุมมอง และความท้าทายของการทำงานเพื่อเกษตรกร ร่วมเชียร์และให้กำลังใจทั้ง 5 คนได้ โดยกดไลค์ กดแชร์ ให้กับผลงาน KT ที่คุณชื่นชอบ ในช่องทาง Facebook และ YouTube กรมส่งเสริมการเกษตร สุดยอดเกษตรตำบลต้นแบบจะเป็นใคร รู้ผลพร้อมกัน 21 ตุลาคมนี้ และแล้วก็ผ่านมาถึงรอบ 5 คนสุดท้าย ของการค้นหาสุดยอดเกษตรตำบลต้นแบบ วันนี้เราอยู่กันที่อำเภอแม่ลาน้อย จังหวัดแม่ฮ่องสอน กับเม KT1 ณัฏฐ์พณิชา สุภานันท์มาติดตามเรื่องราวของพวกเขากันเลย
วันแรกที่ได้รับคำสั่งบรรจุค่ะสำนักงานเกษตรอำเภอแม่ลาน้อย จังหวัดแม่ฮ่องสอน มันเป็นจังหวัดที่อยู่ใกล้เชียงใหม่ที่สุดนะคำสั่งตอนนั้น แล้วถนนหนทางคือ มันลำบากมาก มันไม่ได้มีแบบว่าลาดยางเหมือนสมัยนี้ ตอนเรียนอะค่ะเมย์เรียนอยู่ที่คณะเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สาขาพืชสวน ซึ่งที่พืชสวนเนี่ย ที่เรียนอะก็จะเป็นเกี่ยวกับไม้ผลซะเป็นหลัก แล้วพอมาถึงที่นี่มีแต่ดอย ที่เขาปลูกข้าวโพดถั่วเหลือง ตอนนั้นมีเจ้าหน้าที่เกษตรตำบลทั้งหมด 5 คน เมย์เป็นผู้หญิงคนเดียว ที่เป็นเกษตรตำบลอยู่คนเดียว มารายงานตัวกับเกษตรอำเภอ เขาบอกเลยว่า ช่วงแรกคุณไม่ต้องทำอะไร คุณศึกษาพื้นที่ไปก่อนเลย แล้วผมจะมอบการบ้านให้คุณนะ ให้คุณขี่มอไซค์ไปบ้านพ่อหลวงทุกบ้าน แล้วเอากล้องถ่ายรูปถ่ายมาให้ผมดูด้วยว่าคุณไปถึงจริงหรือเปล่า คิดในใจเนาะเราว่า ลุงนี่มาปามาฉันก็จบเกษตรนะ ฉันก็มีความรู้นะ อยากจะพิสูจน์ ให้เขาเห็นว่า เออ ฉันเป็นผู้หญิง แล้วไง ฉันก็สู้ ฉันก็ต้องทำได้ ฉันขี่มอไซค์ได้ ฉันเข้าพื้นที่ได้ลำบากฉันก็อยู่ได้ เพื่ออยากพิสูจน์ตัวตนว่า เออ ฉัน ทำได้ ด้วยเป็นวัยรุ่นเลือดร้อน เออ ไปก็ไป สวัสดีค่ะ ชื่อเมย์ค่ะ เป็นเกษตรตำบล
เมาอยู่เบอร์
บ้านผู้ใหญ่บ้านอยู่ที่ไหนคะ
อายุงเต้ายุงเต้า 新年啦。
อ๋อ
มีสี่ที่
ห้าหรือสี่
สี่ที่
มีสี่ที่ สี่ที่มี5 ไร่
ที่ละ500
อ๋อ
ที่ละ500
ไม่ได้เรื่องก็ต้องไปคุยกับหาทางอกม.หรือว่าผู้นำชุมชน ผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยอะค่ะ ก็เหมือนมีแบบล่ามส่วนตัวช่วยแปลให้หน่อย
有。 <laughs>
จากที่เมย์เรียนรู้ในการศึกษาพื้นที่มาแล้วเอามาสรุปเป็นข้อดีข้อด้อยโอกาสอุปสรรค ที่เราจะพัฒนาพื้นที่ อ๋อเขาปลูกข้าวไร่นี่เองเขาปลูกข้าวไร่เขาปลูกช่วงไหนเขาจัดการกับพื้นที่ยังไงมันดอยอย่างเงี้ยจะให้เขามา ตัดแล้วเอาเศษวัสดุไปส่งเสริมเอาไปทำปุ๋ยหมักนะโหเดินให้มันได้เถอะเกษตรแล้ว ไม่ล้มหน้าจำเบ้าไปก็ดีแค่ไหนแล้วข้อดีของเราคือ เราปลูกพืชบางชนิดที่มีมูลค่าสูงได้มีความอุดมสมบูรณ์ของดินพูดถึงแม่ลาน้อยก็ต้องกาแฟถ้าเราส่งเสริมการปลูกกาแฟร่วมกับป่าเกษตรกรก็จะมีรายได้นะเริ่มคุยเริ่มส่งเสริมกับชาวบ้านค่ะเขาเชื่อไหม เขาก็เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้าง
ในผลิตผลที่ออกมาเนาะออกสู่ตลาดได้ให้มันผลิตภัณฑ์ให้ได้ สินค้าที่ได้มาตรฐาน
ที่ความสูงของเขาสวนกาแฟของอายาที่สูงจากระดับน้ำทะเล 1,120 เมตรจากระดับน้ำทะเลมั้งเหรอคะ
ครับ
ไปคุยกับพ่อหลวงพ่อหลวงมีคนปลูกกาแฟไหมในพื้นที่มันก็มีนะเกษตรมีแต่มันก็ไม่ได้ขายปลูกอีกไหมเดี๋ยวเราจะลองไปติดต่อตลาดด้วยที่บางหมู่บ้านเนี่ยค่ะเขาเห็นความสำเร็จของอีกบ้านหนึ่ง เขาก็เลย ลองปลูกดูเผื่อจะขายได้แล้วทีนี้เพื่อนบ้านเห็นคนนั้นเขาขายกาแฟ เปิ้นได้สตางค์เนอะ เข้าท่าเดี๋ยวเขาจะไปเฮียนห้องเขาก็มาเรียนแบบปลูกกาแฟด้วย ทีนี้มันก็เริ่มมีคน2คน3คน4คน แล้วเมย์ก็บอกว่าพ่อหลวงถึงสัก30คนไหมคนที่เริ่มปลูกก็ได้คนที่ผลผลิตออกไปแล้วบ้างก็ได้เดี๋ยวเรามารวมกลุ่มกันแล้วเราทำเป็นกลุ่มกาแฟแปลงใหญ่กัน
ตอนนั้นเขามาสำรวจ ความเสียหายของนาข้าวครับ ก็เลยเอ๊ะว่าเด็กผู้หญิงตัวเล็กคนนี้ ขึ้นดอยไหวเลยครับ หลังจากนั้นก็ เข้ามาเรื่อยๆครับ ตอนนี้ก็ เข้ามาพัฒนาเกี่ยวกับ พืช ที่ลดการปลูกข้าวโพด พืชที่ทำให้ป่าเสื่อมโทรม พวกใช้สารเคมีอะไรมันก็จะน้อยลงครับ เปลี่ยนจากการปลูกข้าวโพดมาเป็นกาแฟ
เม่ KT1 เกษตรตำบลสายดอยสร้างความสุขอย่างยั่งยืนให้พี่น้องเกษตรกรอย่าลืมกดโหวตด้วยนะคะ